สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับเกม World of Tanks เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมี รูปแบบการรบนะครับ ที่มันได้รางวัลเป็น เงิน แล้วก็วิจัยสละ แล้วก็ ยุทธปัจจัยนะครับ เป็นรางวัลนะครับ เป็นรูปแบบการรบแบบ เหมือนการฝึกอะครับ มันได้รางวัลดีมากๆเลย เป็นพวกเงินพวกอะไรพวกเนี้ย เราหาแบบแป๊บเดียวก็ได้เป็นล้านแล้วอะนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปชมก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mr. Arm ให้ด้วยนะครับ ครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กันเนาะ โอเค ไปชมกันเลยครับ ครับ ก่อนอื่นเราก็มาเข้าตรงนี้ครับ ติ๊ก ลูกศรตรงนี้ครับ มาเลือก ภูมิประเทศนะครับ เรียนรู้แผนที่นะครับ แล้วก็มันก็จะมีด่านแต่ละด่านมาให้เราเนี่ย อันนี้ผมลองเล่นไปละด่านนึง นะครับ ในแต่ละด่านเนี่ย มันจะให้รถเราลองเล่นอยู่2ประเภทนะครับ เป็นรถหนัก รถถังหนัก แล้วก็ รถถังกลางนะครับ มันจะมีแต่ละสีสถานการณ์นะครับ สถานการณ์แรกก็คือ รถหนักฝั่งบุกกับรถหนักฝั่งรับ อย่างเงี้ย รถกลางก็เหมือนกัน นะครับ ฝั่งบุกกับฝั่งรับ เนี่ย ในแต่ละลายเนี่ย อันนี้ผมผ่านไปแล้ว เนี่ย เห็นปะ ในแต่ละหนึ่งสถานการณ์เนี่ย เราก็จะได้รางวัลเป็น เงินนะครับ 20,000 20,000 4ด่านก็ 80,000 ละ นะครับ แล้วเรายังมาได้นี่ ยุทธปัจจัยนี่ครับ เป็นแบบขนาดใหญ่นะครับ เนี่ย ขนาดใหญ่นี่ก็อันละ 20,000 แล้วอะ 2 4 6 อีก 6 60,000 60,000 60,000 อะ 6 38 ก็ เท่าไหร่ 180,000 180,000 กับอันนี้อีก ก็ มูลค่าก็ 200,000 กว่า แล้วเราเข้าไป แต่ละรอบเนี่ย แป๊บเดียวเองนะครับ เนี่ย ประมาณ ไม่ถึง5นาทีอะ คือไปเล่นแบบง่ายๆเลยอะ เนี่ย เราไปยิงมันให้ตายเนี่ย ไปตามจุดที่เขาบอกอะ แป๊บเดียวเอง นะครับ เดี๋ยวผมไปสาธิตให้ดู นะครับ อันนี้เป็นด่าน N นะครับ เดี๋ยวผมไปสาธิตให้ดู อันนี้จะเป็นลายรถเบาเนาะ ไปเดี๋ยวไปดูครับ
ปฏิบัติตามคำแนะนำแล่นไปตามเส้นทางดังกล่าวแล้วทำลายเป้าหมายที่ระบุไว้
เนี่ยครับ ก็ทำตามที่เขาบอกเลยง่ายๆเหมือนรูปแบบการฝึกเลย เดี๋ยวลองจับเวลาดูว่ากี่นาที ตอนนี้ ทุ่ม 27
เครื่องหมายจะแสดงทิศทางการแล่น
เนี่ย
ไปยังแนวยิง
โคตรชิลเลยผมบอกเลย
ทำลายเป้าหมายทั้งหมด
อันนี้มันอยู่หลังบ้าน เฮ้ยไม่โดนล่ะ เนี่ย นัดเดียวตาย
มองหาที่กำบังและอย่าเปิดเผยตัวคุณให้ข้าศึกยิงได้
ก็บังๆหน่อย เนี่ยเรายิงมันไม่เกิน3 นัดอะก็ตายแล้ว
ได้รับเวลาเพิ่มแล้ว
เนี่ยพอฆ่าเสร็จเราก็ได้เวลาเพิ่ม เราลองทำให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนดเนี่ย แต่ไม่ถึงหรอกครับแป๊บเดียว
งานของคุณคือการทำลายเป้าหมายทั้งหมดแต่ก่อนอื่นคุณต้องไปถึงแนวยิงซะก่อนยิงได้ทันที
เนี่ยก็มาตามที่มันบอก
กระสุนเจาะเกราะไม่ได้
เนี่ยดู มันให้รถแบบให้รถเราโหดกว่าพวกนี้เยอะ
การฝึกยิงเสร็จสิ้นแล้วได้รับเวลาเพิ่ม ไปยังแนวยิง ทำลายเป้าหมายทั้งหมด เรากำจัดข้าศึกได้แล้ว ข้าศึกถูกยิง การฝึกยิงเสร็จสิ้นแล้ว รถถังข้าศึกถูกทำลาย
เหมือนเรามา
ไปยังเครื่องหมายดังกล่าวเพื่อรับคำสั่งเพิ่มเติมคุณอยู่บนแนวยิงแล้วทำลายเป้าหมายได้
ฝึกตอนที่ เราสร้าง ID ใหม่ครับ
เราตอกฝาลงมันแน่ เรากำจัดข้าศึกได้แล้ว กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก การฝึกยิงเสร็จสิ้นแล้วได้รับเวลาเพิ่ม โดนเข้าแล้ว
เนี่ยโคตรง่ายเลยผมบอกเลย
คุณจำเป็นต้องไปถึงแนวยิง และทำลายเป้าหมายทั้งหมด
เล่นให้ครบทุกด่านอ่ะโหได้เงินเป็นล้าน
ทำลายเป้าหมายให้ได้
ข้าศึกถูกยิง กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก ข้าศึกถูกทำลาย
เนี่ย
หาเป้าหมายให้เราด้วย
จบแล้ว ด่านหนึ่ง เนี่ยได้เงินละ 20,000 เนี่ยรอบเนี้ย เสร็จรอบหนึ่งอะ เป็นไง3 นาทีเองอะเนี่ยใช้เวลา ต่อหนึ่งรอบอะ เนี่ย ถ้าเรา3 นาทีนะ3 4 12อะ12 นาทีต่อหนึ่งด่านอะ เนี่ย เราจะได้เงินเท่าไหร่อ่ะ เห็นไหมครับ เนี่ยตอนนี้มันมีให้มา 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ด่านอะ ตอนนี้มันให้มา15 ด่านก็ลองคูณไป คูณ 80,000 แล้วก็คูณในยุทธปัจจัยใหญ่ไปอีกอะ เนี่ย มันเป็น มาเล่นก็ได้ครับหาเงินชิวๆสบายๆได้ทั้งวิจัยอิสระอีกรอบละ1,000แล้วก็นี่ได้เยอะมากเลย นะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เอาไว้หาเงินนะครับ ถ้าใครจะไม่มีรถพรีเมียมมีอะไร ก็เป็นช่องทางหาเงินอีกทางหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืม กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ